สวัสดีครับท่านผู้ชมถ้าภาพและเสียงชัดเจนครับกด
กด2ครับพร้อมใส่ปัญหาเข้ามาสวยครับแล้วจังหวะนี้ครับลองยิงไกลๆแล้วใส่ขวาเรียบ
เรียบ
ยังอยู่
ทำให้คนดูมีความสุขเท่านั้นเองเอาละครับแค่มาช่วงแวบๆแวบๆยกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮียแล้
แล้วก็
ว
ยังอยู่มาใหม่ที่สมเอาครับจ่ายขนาดเส้นมาที่เบนแล้วก็เบนแล้วก็เบนซิลขยับจี้แล้วจังหวะดีใส่ก้อยมาลูกนี้เฮ้ยยังอยู่
เฮ้ย วันนี้เข้าขอท่าดีใจรีซอร์เลยนะ
เอาแล้วจุดนี้ตัดกลับมา
แล้วก็เรียบ
ยัง
เรียบ เฮ้ยการที่ใครตุ๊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 ตุ้ง
เฮ้ย เดียวเดียว
ตุ้ง ตุ้งเดีย
เดียวเย้
ว พอเอาละครับพาพวกทีมครับขยับขึ้นมาแล้วครับ1-0เฮียมาเอาครับออกมาที่เนแล้วก็เนมาโยกยาวมาสำหรับวันนี้แล้วมาก้าบิดซ้ายดึงขวาไหลมาพับ
พับ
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 แทะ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 ยังโยกจับกระยกโยกขึ้นมาสามราชบุรีต้องการแค่ตรงเดียวเพื่อตีเสมอขยับยัดเรียบ
เรียบเรียบ
เรียบ เรียบ
ยังอยู่โต
เอาละครับมาสามราชบุรีเข้าแม่นเหลือเกินครับสามราชบุรีโต้กลับมาทันทีเอาไว้ต้องการแค่ตรงเดียวแหวกผ่านนี้เน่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 
จ้า
เน่เน่
จ้า ยังอยู่ดึกดึกดึกตีบอลย้อนกับมิชมาเอาขยับออกมาทางด้านขวาครับขึ้นเกมกลับมาจังหวะนี้แล้วดูก็เปิดมาแบบนี้เรียบ
โย เรียบเรียบเรียบ
เรียบ เรียบ เลย นี่แหละครับมามิสเตอร์มองเพียวมองเพียว
โอ้มาดูหน่อย รีซอร์เมียนมาเขาเล่นยังไง เฮ้ย
เอาเลยครับแล้วจังหวะนี้ก็ตัดได้อีกแล้วแล้วยิงไกลๆก็แม่ทีมงานของนี่เลยครับอย่างทางด้าน SUPERSTAR X STUDIO PHONE และดูครับโดนสอดมาจังหวะนี้แล้วแข่งโป๊กเอ้าแข่งโป๊กแบบนี้เรียบ
เรียบ
เลย
โอ้
เอาละครับนี่แหละครับขยับนำเป็น2-1ครับมาจังหวะนี้ก็กดใช้หายไปแล้วจ้า
โอ้โหจากเป็นผู้ตามตอนนี้ขยับเป็นผู้นำเป็นที่เรียบร้อย
1-2แล้วปาดเข้าในมาจังหวะนี้ก็ยังไงใส่ซ้ายเรียบ
เรียบ
ยังอยู่มีเน็ตนี่ไง
โย
อ๋ออยู่อังกฤษไม่มีเน็ตเฮียแล้ว
เฮียแล้ว
ยังอยู่
อยากดูน้องทิพย์แล้วน้องทิพย์ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยเอาเรียกคนติดตามหน่อยไว้สับราชบุรีเข้าขวาดึงข้างในไหลเข้ามามีอยู่ที่ซ้าย
ใช่
ซ้าย
เรียบ
ซ้าย
ยัง
โย
เอาละครับจังหวะนี้ก็ตัดกลับมาใหม่ครับไปต่อครับเรื่องกันนะซุปเปอร์สตาร์ครับอย่าไปรีอย่าไปรออย่าไปดึงช้าก็ตามหลังอยู่แค่ตรงเดียวแล้วมาดิเจนิกกี้นิกกี้นิกกี้แล้วจังหวะนี้
เรียบ
ยังอยู่
โย นัชนนท์ยับมาแสงทองเฮ้ย
ทอง และจังหวะนี้ก็มาวิ่งเลย
เอาเลยครับจับโยกมาซิกดิกใส่ซ้าย
เรียบ
ยังโย
แล้วก็สวน
แต่วันนี้แมนโจไหลมามีพื้นที่แล้วก็
แล้วก็
เฮียแล้ว
และจังหวะนี้ก็ตัดกลับได้ไปแล้วครับนิกกี้และจังหวะนี้ก็เปิดมาเฮ้ย
เฮ้ย ประจำนี้จับเข้าขวาดึงเข้าไหนไหลเข้ามาแล้วแพ้ไม่ได้ครับโอ้โห
เอา นี่คือช่วงเวลาของการพักครึ่งพักเบรกครับ
อะไรอ่ะ
เป็นผัวคนอื่นไม่ได้นอกจากพี่ตู่คนเดียวไอ้
เรียบ
เรียบ
เฮ้
ยังอยู่
ย แม่แล้วก็แมนโจจับขยกโยกขึ้นมาว่าไงต้องการที่แค่ตุงเดียวใส่เข้าขวาแล้วก็
แล้วก็
โยกเฮ้ย
เฮ้ยโก ยโอ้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 เอาละครับดูครับไม่ครับมันแล้วก็แมนจูครับโอ้โหนี่ครับสมองและเซนล้วนๆนะ
ยกขึ้นมาครับมาออกมาที่ทางด้านของสมาเอาแล้วก็ยัดมามีไปที่มิกกี้แล้วเพียบ
เพีย
เฮ้ย
เลย
มิกกี้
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 ยัง
เรียบ
เรียบ
เลย
ตำรวจ
ตำรวจ
ไอ้นี่ยิงปืนเอาละครับนี่แหละครับลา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 ลินครับมาแมตช์นี้ไม่เหมือนแมตช์ที่แล้วซะละเว้ยเอาละครับกิ๊กกับมันแล้วก็แมนโจ
โอ้เอาละครับแมนจูยกระยางขึ้นมาสามราชนี้ว่าไงป่าไม่ดีอยากจะขึ้นมาได้เอาแล้วครับมาเล่นสามราชนี้บอล
แล้วก็
ทัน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  โอ้โหเอาแล้วครับนี่ครับนัดสายบันเทิงฝากไปด้วยครับมาผู้ชายที่รักผู้หญิงง่ายและสำหรับวันนี้ เดี๋ยวอย่าเขินนานไอ้เหี้ยคอกูเจ็บโยกยาวมาทำอะไรนี้ออกมาที่ด้านของเจ้านิกปาดมาซาลาตันปาดแพบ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 อย่างเยอะ
แสดงว่าดูลิเกเสร็จไปไหนรู้ว่า ไปไหนไอ้เหี้ย
มึงกูรู้จะบอกให้ทีหลังมึงต้องเล่นมุกไอ้นี่
มุกไอ้
ออสปากเฮ้ย โอ้ย ต้องเล่นไอ้
ไกลๆยัดมาตรงนี้ครับสลาตันเกี่ยวได้แล้วตรงนี้ก็ดึงหลอกไม่ผ่านเรื่องของทางด้านทีมงานของลาลาลินครับและดูครับชิงจังหวะกันอยู่มุมธงจังหวะนี้ยังไงครับสลาตันครับยกเข้าในมาสวยแล้วตรงนี้ก็เลือกเป้า แล้วตรงนี้ยังไงไหลบอลย้อนกลับมาเซกใหม่ไม่มีจังหวะครับยกกลับมาที่สลาตันอีกครั้งอ่ะ
โอ้อาร์คัสลาตันครับจับบอลแรกไม่ดีครับบอลมาได้ดีนี่ครับสำหรับจังหวะนี้และน้องสอสอตอนนี้ก็ไปแล้ว
เอาละครับ
เรียบร้อย
เฮียอะไรวะเนี่ย
แล้วก็
เรียบ แล้วก็
แล้วก็
ยังแล้วก็ยังแล้วก็ยังอยู่
ว่าไงครับลุยกันต่อเริ่มเล่นกันใหม่ครับสำหรับจังหวะนี้นี่ครับพวกเขาต้องการแค่ตุงเดียวเอาไปเลยครับหัวใจรัวๆไม่ขออะไรมากกดหัวใจไปเลยรัวๆๆๆโอ้
กับที่เซนเตอร์ตัวสุดท้ายตั้งป้อมแล้วยิงไกลตรงนี้ครับมาไปไม่ดีแต่ตรงนี้ครับดูครับสวนกลับมาของทางด้านลาลาลินครับออกมาทางด้านขวากลับมาที่เทนซินยิงไกลๆลูกนี้ก็ไม่ตรงที่บริเวณหมายเลข8ครับแล้วเปิดเข้าในมาช่วงนี้ก็พิงแล้วใส่ขวา ไอ้คาน
บัตรซบใครจะดีใครจะอยู่จับรักขยกยกมาริมเส้นบอลไงของแค่ตรง
เดียวเรียบ
ยังอยู่ครับแม่เป็นหน้าของอรชรครับแม่ปัดบอลทิ้งออกมาได้จับเรือตรงนี้แมนโจว่าไงไปเลยเว้ยแมนโจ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 
เฮ้ย
โจ
ยังอยู่
เหมือลือต้องการลูกจะหนีห่างครับ
เอาเลยครับบอลออกมาทางด้านซ้ายจ่ายมาตรงนี้เรายัดมาเรียบยังอยู่มาทางด้านซ้ายกลับมาที่ธานอสเมืองไทยนี่แหละครับไหลเข้ามาในแดนกลางขยับโยกกลับมาตรงนี้ครับดูครับหนึ่งเกมและตีบอลย้อนกลับมาให้กับทางด้านมูชาและขยับมาตรงนี้ก็ละปั่นด้วยขวาไม่ผ่านผู้เล่นอย่างทางด้านนิกเลกนิกกี้
โอ้เอาละครับเพื่อนรักครับต้องมาเจอกันและสำหรับตรงนี้ผู้สินเป่าหมด
เว้ย ไปทางด้านทีมงานของลาลาลินเอ็กซอเดย์ครับเอาชนะไปได้ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป